สวัสดีครับ ทนายณัฐนะครับ วันนี้นะครับมีคำถามมาจากเกษตรกรที่ถามผมว่าเออซื้อขายที่ดินสปก.ทำสัญญากู้ยืมเงินกัน อ่าจะสามารถสลักหลังเอกสารที่ดินสปก.สิทธิอนุญาตไปนั้นได้หรือไม่อย่างไร จะมีผลบังคับไหม ผลจะเป็นโมฆะหรือไม่ อ่าผมบอกอยู่ตลอดนะครับว่าที่ดินสปก.เนี่ยเป็นที่ดินของรัฐบาล รัฐบาล อนุญาตให้ตัวชาวบ้านหรือเกษตรกรหรือผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนเนี่ยเข้าทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้น แต่ที่ดินก็ยังเป็นของรัฐ ซึ่งถ้าจะโอนจะแบ่งจะตกทอดทางมรดก ก็ต้องตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมหรือเครือญาตินะ ต้องเข้าใจในหลักเบื้องต้นก่อน เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยต่อไปคือว่า แล้ว ที่ดินสปก.เนี่ยเป็นที่ดินที่มีกฎหมายเฉพาะแตกต่างกับโฉนดที่ดินนสสามซึ่งคุณจะไปทำการซื้อขายให้กับบุคคลที่ไม่ใช่เครือญาติ หรือจะไปซื้อขายกับใครก็ได้ครับ ที่มีเงินไปซื้อที่ดินของคุณน่ะ ทำได้ตลอด แต่ที่ดินสปก.ไม่ใช่ที่ที่ดินสปก.มีล็อกตายตัว มีล็อกเลยว่าห้ามซื้อขายเว้นแต่ตกทอดทางมรดกแก่ทายาทโดยธรรม เพราะฉะนั้นการทำสัญญาซื้อขาย การทำสัญญากู้ยืมเงินอำพรางนิติกรรมต่างๆเนี่ย จะไม่มีผลผูกพันกับสปก.จะเปลี่ยนแปลงหลังเอกสารสปก.ก็ไม่ได้ เพราะติดล็อกใหญ่อยู่นะ คุณทำไปเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ละครับ เป็นโมฆะทั้งสิ้น ไม่ว่าจะไปอาศัยช่องโน้นช่องนี้ครับ มันเป็นโมฆะครับ แล้วเมื่อมันเป็นโมฆะเนี่ย ผลมันจะตกแก่พวกคุณ จะเป็นปัญหาในอนาคตกับพวกคุณต่อไป พอเข้าใจเนาะอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดทางสปก.เนี่ยหรือทางเจ้าหน้าที่เขารู้ว่าคุณซื้อขาย หรือส่งมอบการครอบครอง หรือสละสิทธิ์การทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นแล้วล่ะ แล้วต่อมาเนี่ยถ้าทางเจ้าหน้าที่รู้หรือมีผู้ร้องเรียนเข้ามาเนี่ย ทางสปก.จะเข้าไปยึดที่ดินแปลงนั้น กลับมายังสปก.เพื่อจัดสรรแบ่งสรรแบ่งที่ดินแปลงนั้นน่ะให้กับเกษตรกรรายใหม่เข้ามาทำประโยชน์ เพราะคุณทำผิดเงื่อนไขทำผิดกติกา ขาดคุณสมบัติแล้ว นะพอเข้าใจนะครับอืม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ผมจะทำคลิปใหม่ๆไว้ให้เรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ